มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตือนด่วนรอฟังคำสั่งอพยพ สี่ อำเภอนครพนม เตรียมเก็บของขึ้นสู่ที่สูง สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวันชัยจันทร์พร ผู้ว่าจังหวัดนครพนม เปิดเผยว่าตามที่ประกาศแจ้งเตือนของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ให้เฝ้าระวังน้ำในแม่น้ำโขง มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจากติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงรับรายงานว่าพื้นที่จังหวัดหนองคาย มีมวลน้ำจำนวนมากที่จะไหลไปยังจังหวัดบึงกาฬและไหลต่อไปยังจังหวัดนครพนมค่ะ ซึ่งจังหวัดนครพนมได้แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง และลำน้ำสาขาให้เฝ้าระวังระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น โดยให้ขนสิ่งของไว้ในที่สูง นำสัตว์เลี้ยงไปไว้ในที่ปลอดภัย ทั้งสี่อำเภอคืออำเภอบ้านแพง ท่าอุเทน เมืองนครพนม ธาตุพนม รวมทั้งอำเภออื่นๆ ที่จะเป็นลำน้ำสาขาได้เฝ้าสังเกตระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างใกล้ชิดค่ะ เมื่อเช้าที่ผ่านมาระดับน้ำโขงจังหวัดนครพนมเพิ่มสูงขึ้นนะคะ จากเมื่อวาน สิบสาม กันยายน เจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร อยู่ระดับที่ สิบจุดเก้าสิบ เมตร ซึ่งยังต่ำกว่าระดับวิกฤตคือ หนึ่งจุดสิบ เมตร ระดับวิกฤตคือ สิบสอง เมตรค่ะ และต่ำกว่าระดับตลิ่ง สองจุดสิบ เมตร ระดับตลิ่งคือ สิบสาม เมตรนะคะ ผู้ว่าจังหวัดนครพนมกล่าวว่า ขณะนี้จังหวัดนครพนมได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเฝ้าระวัง แล้วก็ให้พร้อมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งเครื่องมืออุปกรณ์ เครื่องจักรกล ยุทโธปกรณ์ กำลังพล พร้อมให้ความช่วยเหลือทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในส่วนของพี่น้องประชาชนก็ขอให้เชื่อฟังคำสั่งของเจ้าหน้าที่ เมื่อมีคำสั่งให้อพยพก็ต้องปฏิบัติตามอย่าฝ่าฝืน เพราะหากน้ำมาเร็วมาแรงก็ช่วยเหลือไม่ทัน ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ